มาดูนาหยอด แหม ไม่ค่อยอยากลงเลยนะ ลงมาเหยียบอะ เดี๋ยวหญ้าขึ้นตามเท้าเลย ดูเนี่ย นี่ เพลี้ยไฟเนี่ย ตัวดำๆ เนี่ย มาดูกันว่ามันข้าวมันขึ้นกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ต้น ก็ประมาณเนี้ยครับ 6 ถึง 12 ต้น เนี่ย มันก็จะลงเป็นกลุ่ม ขับช้าขับเร็วมีผลนะครับ ขับเร็วมันก็เหมือนโรยอะ มันก็จะไม่เป็นกออย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณเนี้ย เรทห่างกันประมาณเนี้ย ประมาณคืบ ห่างกันประมาณคืบ ห่างกันประมาณคืบ ห่างกันคืบ แล้วก็ลงเป็นกอๆ อันนี้ข้าวหยอดนะครับ เนี่ยก็ทั่วทั้งแปลงอ่ะ มันก็หยอดเหมือนดำอะครับ คล้ายๆ ดำอะ แต่ว่าผมว่าร่องมัน 25 เซนอะ มันจะห่างไปหน่อย ผมว่าบางทีอะ ผมเลยเดี๋ยวรอบหน้าผมจะปรับหน่อย เอาเหลือสัก 20 เซน เดี๋ยวปรับขาหยอดนะ เหลือสัก 20 เซน แล้วก็ ให้มันถี่หน่อยอะ ก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน สายพันธุ์ข้าวด้วยละมั้ง นี่ผมลง 85 นะ เพราะว่าแตกกอดีอ่ะ ก็ดูแล้วก็ดี ดูมันก็เต็มแปลงดีอ่ะนะ อย่างโน้นก็เป็นขยุ่มขยุ่มเลยนะ ดูมันก็เป็นกระยุ่ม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 อยู่อะ มันก็ดูเต็มแปลงดี ไม่เหมือนนาหว่านนะ นาหว่านบางทีมันดูแบบ <laughs> ดูแบบขึ้นหลอมแหลม ขึ้นพรึบ ขึ้นแน่นที่นึง ขึ้นหลอมแหลม บางที่บางอะไรเงี้ย เนี่ย ก็เป็นแถวดีนะ คือผมหยอดแล้ว ผมเหยียบทับไง ผมทำล้อ มันมีสี่ขานะ สี่ผานเนาะ ผานหยอด รูหยอดอะ ผมก็ทำล้อเหยียบสี่ล้อเลย เหยียบตามเลย เนี่ย มันก็จะเป็นร่องล้อ เนี่ย เป็นร่องล้อแบบเหยียบดินมันแน่น มันชื้นดี มันก็งอกดีนะ ข้าว เนี่ย หมดนะ หมดนู่นนะ อีตรงนะ อีตรงยังไม่มีข้าวขึ้นเลย ตรงนู้นก็ อีตรงนู้นเพิ่งปั่น เพิ่งหยอดไปนะครับ เพิ่งหยอดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง เมื่อวันพฤหัส วันนี้วันอาทิตย์ กี่วันอะ 4 วันนะ งอกแล้วนะ 4 วันนะ งอก รับประกันเลย ปกตินาปั่น นาหว่านปั่นเนี่ย 7 วันงอก นี่ 4 วันงอก เพราะมันเหยียบซ้ำนะ เหยียบให้ดินมันแน่น มันเก็บความชื้นดีนะ ข้าวมันก็จะงอกดี งอกแทบทุกเม็ดอ่ะ มันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ดูดิ มันโอ้โห ผมเคยเห็นในคลิปนะ นาหยอดเนี่ยบางทีขึ้นหลอมแหลมบ้างอะไรบ้าง อันนี้นี่โอ้โหขึ้น คือแทบจะทุกอนูอะตรงไหนมีตรงไหนหยอดอ่ะ มันขึ้นแทบหมดอ่ะถือว่าดีมากเลยนะ เพียงแต่มันหยอดไม่ตรง เพราะว่าหนึ่งดินไม่เรียบสองวิ่งเร็วบ้าง มัน control ลำบาก แล้วก็ มือใหม่เดี๋ยวเพิ่งหยอดครั้งแรก ก็เนี่ยพยายาม จะหยอดให้ตรง ก็ได้เท่านี้ก็ถือโอเคแล้วนะถือว่าโอเคเลยแหละก็เป็นแถวนี้เดี๋ยวรอดูแตกกออัปเดตไปเรื่อยๆ รอดูตอนมันโตกว่านี้ อัปเดตมันจะแบบคุมดินไหม แต่เนี่ยหญ้าใบกว้างมันมาแล้ว เดี๋ยวต้องฉีดหน่อย ต้องฉีดหน่อย เฮ้ยหรือตรงนี้มันไอ้นี่วะตรงนี้มันใต้ต้นไม้อะโดรนมันบินไม่ถึงอะหญ้าใบกว้างมันถึงขึ้นมันไม่โดนยาคุม ส่วนตรงกลางมันก็ไม่ค่อยมีนะ เนี่ยมันจะมีเฉพาะมุมนี้ อันนี้ก็ตอนปั่นโรตารี่อ่ะปั่นดินอ่ะ มันก็ไม่ได้ถอยเข้ามุมเนาะไม่ได้ถอยเก็บมุมให้หญ้าเยอะอะไรก็ไม่ได้เก็บนะตอนไถก็ไม่ได้เก็บมุมกะจะมาปั่นเก็บมุม ตอนปั่นก็ไม่ได้เก็บมุมอีกก็เลยไม่ได้เข้ามา ก็เลยโค้งยันนี่เลย ไปนู่นต่อตรงนู้นก็ใบกว้าง ครับเดี๋ยวฉีดตรงเนี้ยไม่เหลือฉีดอย่างเดียวปล่อยไว้ไม่ได้นะเนี่ยพอมันมีนะเดี๋ยวพอฝนตกน้ำขังเนี่ยโอ้โหหญ้าโตงามมันวิ่งเข้าหาข้าวเลยนะเคยแล้วนี่ไงเคยมาแล้วหญ้าก็คุมดีนะใบกว้างก็มีบ้างเนี่ยมันใต้ร่มไม้มันก็มีใบกว้างขึ้นอ่ะมันไม่ได้คุมอ่ะส่วนกลางๆไม่ค่อยมีหรอกโดนมันฉีดถึงอ่ะยาคุมออกซาไดอะซอนนะออกซาไดอะซอนถือว่าดีโอเคก็ฤดูกาลนี้ก็เบาค่าใช้จ่ายไปเยอะนะ